คุณเคยรู้สึกเป็นหมาเหมือนผมไหมครับผมชื่อเด่นชัยเป็นหมารับใช้ด้านไอทีนี่ที่เหน็ดกายแล้วอะทำไมมันขึ้นฟ้อนต่างดาวจะมาขอบคุณพี่แอมช่วยดูคอมให้อะค่ะไม่ต้องขอบคุณก็ได้ครับสมัยนี้เด็กประถมเขาก็ทำได้กันหมดเุ้ยม่รู้ตัวไหมว่ามึงทําให้พัักฝ่ายทีเนี่ยดูเฮี้ยมากเลยอะหมาอย่างผมปากไม่ดีอะครับก็เลยไม่มีใครอยากอยู่ใกล้แม้แต่นุ้ยเครื่องบินที่ผมเฝ้ามองมาตลอด ก็ไม่เคยเห็นผมอยู่ในสายตาจนกระทั่งเอาติ่งออฟฟิศปีน oh ี้เราจะไปกันแค่ฮอไกโดกูเคยดูรายการติ๊กกันยรัตเว้ยเขาบอกว่าใครสั่นระคังใบเนี้ยจะขอพรในเรื่องความรักได้นะเว้ยแค่วันเดียวก็ยังดีนุ้ยแหววปคุณนุ้ยจำอะไรไม่ได้เลยหรอครับ เรารู้จักกันด้วยอะคะฉันมาอยู่กับผู้ชาย2ต่อ2ได้ไงอะออฟฟิศเราพามาเที่ยวแล้วเราก็เลยอยู่เที่ยวต่อกันไงครับแค่ฉันกับคุณเนี่ยนะ It might sound strange but this disease will only last for one day One day ก็ผมเป็นแฟนคุณอะไรอะเฮ้ยคุณอย่ามาสาซีได้ปะ ความจำเสื่มก็แย่พออยู่แล้วแลวจะต้องมาเจอคนอย่างคุณเป็นแฟนอีกอ่ะคนอย่างผมนี่มันยังไงล่ะครับยญิงนี้งไงผมชอบคุณหนุยจริงๆนะครับผมชอบตาของคุณหนุ่ยแลวผมก็ชอบรอยยิ้มคุณหนุยด้วยครับเอางี้ฉันให้โอกาสคุณจีบฉันใหม่ก็ได้ดีจังเลยได้เห็นคุณหนุใยใกล้ๆแบบนี้ จที่ใจของฉันคนนี้ไฝหามาันาน mm hmm. เธอมีความรักที่คงอยู่ไปชั่วกาลจับมือฉันให้นานวันนี้ทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหกครับคนห่วยๆอย่างผมกับผู้หญิงอย่างคุณนะ่ะมันเป็นแบบไม่ได้หรอครับเพราะฉันเป็นของเธอ